สวัสดีทุกคนทุกท่านนะเราก็อยู่ช่อง Sumet IT วันนี้ไม่ได้มาเรื่องไอทีเนาะ ก็ปกติข้าไม่มีเรื่องไอทีแต่เราลง ติ๊กต๊อก แต่วันนี้ขออนุญาตฟอร์มเลยแล้วกันนะครับผมก็ เออมีข่าวของอ่าลีน่าเนาะก็คุณป้าลีน่าจังท่าน ได้มีการอ่าหนึ่งเลยครับผม ไม่ชอบคนใต้แล้วกันพูดได้แบบเอาแบบสุภาพสุภาพก่อนเนาะก็ คนใต้เราไม่เป็นอย่างนั้นอย่างที่เขาพูดไม่ใช่นะ ก็คนใต้แล้วเนี่ยหนึ่งนะผมเป็นแบบอ่าพหุวัฒนธรรมรู้จักป่ะทุกคนเออศาสนาคริสต์ศาสนาพุทธศาสนาอิสลามคืออยู่ร่วมกันนะเพื่อนผมญาติผมเนี่ยอิสลามก็มี ญาติผมพูดตรงๆจากใจคนนะก็ ต้นตระกูลผมอะมาจากมาเลนะใช่เป็นคนจีนอพยพมาอยู่ที่มาเล ก็ ทุกคนก็รู้อ่าทวดผมมีสิบสองคนพี่น้อง เอออิสลามไปห้าใช่พุทธไปอ่าสี่แล้วก็ไปจีนอีกสองสามสี่คนจำไม่ได้ละเออแล้วก็ญาติพี่น้องก็เยอะ เอาจริงๆก็บางครั้งอ่าเรื่องจริงนะ เคยดูข่าวไหมทุกคนต่อยกันแล้วก็มีบางครั้งต่อยเออเฮ้ยญาติกันนี่หว่าต้นตระกูลเดียวกันเออแต่แต่ว่าคนละศาสนานะเออคือ อันนี้น่ะ ผมว่าอ่าดิคุณลีน่าจังก็พูดเกินไปนะ ก็ ประเพณีของประเทศอ่าภาคใต้ของเราก็จะมีหนึ่งเลยนะครับผมเนาะแข่งเรือแข่งเรือก็และ เออประเพณีอ่าลากพักหรือว่าชักพักนะครับผมอ่าภาษากลางเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรว่าลากพักไหมเออนั่นลากลากลาก เออแต่ว่าภาคใต้เราเรียกว่าชักผัก นะครับผมเนาะ แล้วก็เออประเพณีอันนี้อ่าน่าจะโดนแบะได้ติดเหลืองขัดไม่สุภาพ อ่าตักบาตรเดือนสิบแล้วกัน เนาะหรือว่าประเพณีชิงอ่าชิงเปรต เออนั่นแหละคือตักบาตรเดือนสิบเนาะก็ เนี่ยเนี่ยเนี่ยช่วงนี้แหละวันนี้เลยตักบาตรเดือนสิบเนาะส่วน วัฒนธรรมเออต่างๆมีอีกนะครับผมก็โนรารู้จักโนราไหมทุกคนโนรานี่ผมบอกเลยครับผมเป็นอ่าต้นตระกูลผมเป็นโนรานะคนเออ ทวดผมเป็นนางโนรา นะเออแล้วก็ตอนนี้ก็ลากันมาแล้วด้วยเนาะ แล้วก็ทีเด็ดเลยครับผมช่องนี้ก็ไม่พ้นกับเรื่องกินเราก็นะทุกคนบอกเลยผัดสตออร่อยมากนะครับผมนะลองมากินได้ผัดสตอกุ้งสดสดโอ้โหอร่อย บอกเลย ผัดสตอใส่กะปิเงี้ยโอ้โห หรือว่าเป็นอะไรแกงพุงปลา ของดีครับของดีอืมอร่อยหรือว่าจะเป็นบูดูนะบูดูรู้จักปะน้ำบูดู เออเหนาะด้วยเอ่อสตรอต้มสตอหวานสตอสุกเอาไปต้มหวานหวานอร่อยนะครับเออสตอหวานนะสตอสุกคนเคยกินปะเออเหนาะบูดูอ่ะเออ ข้าวยำก็มีนะครับผมนะเออ ข้าวยำบูดูเนาะเนาะกะเอ่อ ตัวสตอเอออร่อยอร่อยแนะนำ บางคนก็งงว่าเอ้ยเนาะคืออะไร อ่าเนาะเหมือนเหมือนกับแก้มเวลาเรากินกับอ่าของเผ็ดๆอย่างกินกับน้ำพริกอ่านั่นแหละเออ ใช่ นี่คือภาคกลางเขาเรียกว่าอย่างอย่างนั้นเปล่าก็ไม่รู้นะเออแต่ว่าในภาคใต้ คือผมเป็นคนใต้มาตั้งแต่กำเนิด นะผมเกิดมาก็พูดตรงๆครับผมอยู่ใต้เลย ใช่ ก็ถามว่าตอนนี้ผมอยู่ไหนก็อยู่ใต้อยู่ภาคใต้ อืมคนที่รู้จักบ้านผมก็มีก็มีเพื่อนผมนะก็ช่องยูทูบเบอร์ชื่อดังเลยซิซาร์ อ่า แล้วก็มีอีกอีกหลายช่องที่เป็นเพื่อนผมอืม เป็นวีเจชื่อดังที่อยู่นราธิวาสผมเอ้ยภาคใต้เออก็มีนราธิวาสนี่ก็มีนะเพื่อนผมมีอยู่นะเออยะลาปัตตานีอะไรต่างๆเพื่อนผมมีเยอะอ่ะภาคใต้ คือผมเป็นอ่าหนึ่งในคนผมไม่เคยแบ่งเชื้อชาติแล้วผมก็ไม่เคยดูถูกเอ่อภาคไหน อย่างเช่นแต่เห็นแต่เหตุการณ์ได้เลยว่าเอ้ย น้ำท่วมนราธิอ่าน้ำท่วมภาคใต้วันนั้นน่ะ ผมอ่ะผมว่าพยายามช่วยทุกคนนะช่วยได้แต่ว่าตัวเองล่มแทน นะครับอืม แล้วก็ตอนนี้ก็ผมอะ เคยเปิดคิดไม่คิดเปิดแล้วแหละเปิดแล้วบริจาคช่วยเหลือภาคเหนือไม่มีใครบริจาคผมก็ไม่เป็นไรผมก็ทุ่ม เต็มที่สุดตัวผมช่วยเต็มแรงนะครับผมอืม เพราะว่าหนึ่งเลยผมเห็นความเดือดร้อนของพี่น้อง ความเดือดร้อนของอ่า ที่อ่าลุงป้าน้าอาทุกคนก็เหมือนครอบครัวพวกเราพวกเราก็คนไทยด้วยกันเนาะ เออผมก็ช่วยเต็มที่เพราะว่าหนึ่งเลยผมไกลนะครับภาคใต้ไปภาคเหนือเนี่ยไกลนะเออแต่ก็ก็ช่วยเต็มที่เนาะเท่าที่ผมช่วยได้แต่ว่าตอนนี้ก็ เออป้าลีน่าจังก็ นะขอให้พี่ขอให้ป้าถอนคำพูดตอบดีมากเพราะว่าผมไม่เห็นด้วยกับการที่เอ่อป้าพูดอย่างนี้เลยเพราะว่า เฮ้ยภาคใต้เรานะ หนึ่งเลยเราไม่เคยทำอะไรแกเลยนะมีไหม มีคนออกไปด่าป้าแกก่อนไม่มีนะทำไมอ่ามาแขวะเพราะเราไม่ใช่ คือผมไม่ได้สนใจว่าเฮ้ยเราอะเป็นคนศาสนาอะไรศาสนาพุทธศาสนาคริสต์ศาสนา อ่าอิสลามหรือว่ายิวยูดายอะไรต่างๆก็แล้วแต่เออ ก็ไม่เกี่ยวเราก็เป็นคนไทยเหมือนกัน เนาะ ก็ฝากให้ทุกคนคิดเนาะก็ วันนี้มาสาระซะแล้วเออช่องแบบไร้สาระไปหลายวันแล้วก็ขอสาระหน่อย ก็ ให้ทุกคนคิดดูว่าเฮ้ย ทำเกินไปนะครับอืมอยากให้ออกมาขอโทษอย่างเดียวเลยผมก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอก เออผมไม่อยากขึ้นชื่ออ่าไม่อยากขึ้นรูปให้เพราะว่าเดี๋ยวก็มีการฟ้องร้องเรื่องรูปภาพได้ อีก เนาะก็ โอเคนะครับทุกคนก็ฝากมาหนึ่งภาคใต้เราก็มาเที่ยวก็ได้ภาคใต้แล้วก็ อ้อมอกอ่ารับทุกคนมาท่องเที่ยวได้นะผมเนาะเออ โอเคครับทุกคนก็ญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะก็เมื่อกี้ก็เพิ่งไลฟ์สด อ่าแอป ติ๊กต๊อก เสร็จไปนะครับผมเนาะเออก็เจอกันเจอกันคลิปหน้าครับผมเนาะบ๊ายบายครับ